ไปจ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิพาไป ไปเขาหาเห็ดอยู่หัวนาเฮาเองเนาะ บ่ได้ไปไกล ไปหัวนาเฮาใกล้ๆสวนยางซุมเฮานี่ล่ะ สวนยางคุณปู่คุณย่าเนาะ ไปเข้ามาเฮาสิพ้อเลยเด้ สิพ้อเห็ดเลย เพราะว่ามื้อนี้เฮาทรงหมานอยู่ อันนี้เขาเอิ้นเห็ดหน้าแหล่เด้อพี่น้องเด้อ ไทบ้านเขาเอิ้นเห็ดหน้าแหล่
นี่พี่น้อง ว่าบ่ได้ก็ได้อยู่ดอกหนึ่ง <coughs> โอ้ยจ้ะ <coughs> เห็ดนาแหล่ดอกหนึ่งงามๆจ้ะ ไป นี่พี่น้อง อยู่ติดๆกันเห็ดโคกเหลือง เก็บไปอีกหนึ่งแต้ม สองแต้ม ไปค่อยๆหาไปพี่น้อง เฮาคมก็มา แต่มื้อนี้มาโดนบ่ได้ เพราะว่าต้องไปโรงเรียนแต่เช้า ไปจ้ะ ทุกอย่างต้องมีการทดสอบความอดทนพี่น้อง พ้ออีกแล้ว ว้าย สมข้อยอยากออกมาอยู่ตัวนี้แหม โอ้ ว่าสิไปหกโมงยี่ หกโมงสี่สิบเด้ไปโรงเรียนมื้อนี้ หักคิดฮอดเห็ดอำลำอำลำ ออกมาเบิ่งซะก่อนซั้นดอก ก่อนข้อยสิออกมาพี่น้อง ข้อยนึ่งข้าวเฮ็ดแนวกิน อาบน้ำอาบท่าแต่งตัวเตรียมตัวไปโรงเรียนเรียบร้อยเบิดแล้วเด้ ข้อยพร้อมไปโรงเรียนตลอดแล้วตอนนี้ แต่ว่าขอออกมาเบิ่งเห็ดซะก่อนซื่อๆ โอ้ย กินจนเหลือแต่ดอกเนาะ พี่กิ้งกือก็ได้ ไปค่ะ หาต่อ นี่ โอ้ย เหยียบ โอ้ย เกือบ โอ้ย ข้อยบ่เห็นแล้วหั่น เกือบแม่นเหยียบ พี่น้องเอ้ย เห็ดกอดอกบักงาม นี่ข้อยเห็นแล้วข้อยเห็นดอกนี้ข้อยสิมาเอาดอกนี้ อือ เห็ดกอดอกงาม ไปค่อยๆหาต่อ โอ้ยพี่น้อง สองดอก เออต้องจั่งซี้ โอ้ยบ่แม่นสองดอกเด้อ สามดอกสี่ดอกห้าดอก หลายหลายดอกอยู่พี่น้อง นี่รางวัลของคนไม่ยอมแพ้ อ้าวหนึ่งแต้ม อันนี้เห็ดนาแล สองแต้ม สามแต้ม มันต้องเป็นของเราสักวันแหละเนาะ แย่งกิ้งกือกินได้มั้ยนี่ เอาสี่แต้ม เก็บซ่าบ่ได้ เพราะว่า จะต้องไปโรงเรียน คุณครูมาเก็บเห็ดก่อนไปโรงเรียน ความจริงตื่นตั้งแต่ตีสี่กว่าพุ่น กว่าสินึ่งข้าวเฮ็ดแนวกินไว้ท่าผู้เฒ่าเนาะ ผู้เฒ่าก็บ่ค่อยสำบาย เฮ็ดไว้ให้เลา โอ้ย งามงามงามพี่น้อง เห็ดกองามงาม มาตรงหม่องหัวนาหมู่ข่อยนี่ล่ะนี่ บ่ได้ไกล อยู่หัวนาหมู่ข่อยเลย โอ้ เห็ดกอข่อยก็แล่นขลุนขี้ดินแท้ ดอกงามๆน้อยๆนี่ เอาเก็บเอาดอกนี้พี่น้อง โอ้ย งามแท้นางงามแท้ อันอยากสิบอกว่าอยู่เรือนนั่นข่อยก็แกงเห็ดไว้ <laughs> จักข่อยมักบ่มักเห็ด แกงเห็ดแล้วก็มาเด้อเดี๋ยวนี้ ไปต่อค่ะพี่น้อง หาต่อ นั่นพี่น้อง บ่ทันได้ย่างไปไสข่อยเห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้วสองแต้มสองแต้ม แสดงว่าเขาเจ้าขับกายเด่นเขาเจ้าบ่มาบ่แวะหม้องนี้ อ้าว เก็บแต้มใส่ โอ้ย สาม ว่ามันสอง สามตัวละ อ่านเด้ อ่านเด้ เก็บเร็วๆ มันสิสวยไปโรงเรียน เว้าอยู่ผู้เดียวอ้อมอ้อมอยู่เนาะ นี่เด้ ไป ถุงข่อย ว้าย มาคราวเดียวข่อยสิได้แกงแล้วเด้อ สิได้พอแกงแล้ว อ้าวพี่น้อง งามๆอีกหนึ่งแต้ม ชึบ